มีผัวอยู่แล้วแต่รักชู้มากกว่า โอ้โห เยี่ยมมากเลย วนอยู่กับเรื่องหอยเนี่ยนะ ไม่ได้ไปไหนมากเลย อ๋อ เมื่อกี้หอยอันนี้หำโอเคเพราะเมื่อกี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง มีผัวอยู่แล้วแต่รักชู้มากกว่า แต่เลิกกับผัวไม่ได้เพราะผัวรวย อ๋อ แต่ชู้หล่อ นี่อีนี่ไม่ธรรมดาเลย ผัวหล่อแต่จน ต้องทำยังไงดีคะ โอ้ยกูเหนื่อย คือเอาสักคนหนึ่งจะเอาอะไร จะเอาหำหรือจะเอาเงินเลือกเอา คือเราไม่สามารถจะเอาทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ในบริบทเราถูกต้องป่ะ เพราะผัวที่เรามีอยู่เนี่ย มันรวย แต่ไอ้ผัวที่อยากได้เนี่ยมันดันจน ไอ้ชู้เนี่ย เราจำไว้คำว่าสามีภรรยาเนี่ย ถ้าเราตกลงปรงใจกันแล้ว เราต้องไม่ประพฤตินอกใจต่อกัน การที่เราไปมีชู้เนี่ยเรียกว่าการทำเลวทำชั่วต่อสามีของตนเอง นี่ในบริบทนี้นะ เรากำลังทำความชั่วอย่างยิ่ง สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับสามีของตนคำถามคือเราเป็นคนเลือกเขาด้วยตัวเราเองไหม เลือก แม้เราจะไม่ได้เลือกตัวผู้ชาย แต่เราเลือกเงินของเขา นั่นก็เรียกว่าเลือก เพราะเราตกลงปรงใจแล้วว่าเราจะยอมรับตามบริบทนี้ว่าเมื่อเราเลือกผู้ชายคนนี้ เพราะเราเห็นแก่เงิน เราก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยการไม่พึงพอใจต่อรูปร่างหน้าตาของสามีของเรา เพราะเราปรารถนาสามีที่มีเงิน เราไม่ได้ปรารถนาสามีที่หน้าตาดี คำถามคือทำไมเราไม่ไปหาคนที่หน้าตาดีพร้อมกับความรวย มีทั้งรูปทรัพย์ แล้วก็มีทั้งเงินทองอันเป็นทรัพย์เนี่ยทำไมไม่หาทั้งสองอย่างตั้งแต่ต้นทำไมถึงหาได้แค่นี้ เพราะรู้สึกว่าเรามีตัวเลือกดีที่สุดคือแค่นี้ เราก็เลยไปจับปลาสองมือแก่แต่รวย แต่อีกคนนึงหล่อแต่จน เราก็พยายามจะเอาทุกอย่างเนี่ยมากลับไว้ จับปลาสองมือสุดท้าย มันจะไม่เหลือมืออะไรให้แก้ปัญหาเลยนะ เมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นอาจจะหลุดทั้งสองอย่างเลยก็ได้ มันจะไม่เหลืออะไรในชีวิตเราต่อไปได้เลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายวิธีการทำดีที่สุดคือกลับไปอยู่กับสามี พึงพอใจในสามีที่ตนเองเป็นคนเลือกมา เราอย่ามาพูดว่าแก่หรือหล่อ เพราะอะไรสุดท้ายเราเป็นคนเลือก ถ้าเราไม่รู้จักพออยากได้ทั้งสองอย่าง ก็ต้องเลิกจากผัวแก่แต่จนแต่รวย แล้วก็เลิกกับผัวหล่อแต่จน แล้วให้ไปหาผัวหล่อและรวย แทนเลิกซะง่ายนิดเดียว ง่ายก็คือเลิกกับทั้งสองคนแล้วไปหาเอาใหม่ มันจะได้ไม่มีอะไรผิด ตัดสินใจเลิกตั้งแต่วันนี้แล้วไปหาใหม่ มันจะไม่มีอะไรผิดเลย แต่ถ้ายังคงคาราคาซังแบบนี้ เรียกว่าประพฤติผิดในกาม ประพฤตินอกใจต่อสามีภรรยาของตนเอง นะ เพราะนั้นตั้งสติดีวันหนึ่งมันเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมา ก็จะมานั่งร้องไห้น้ำตาไหลเพราะหอยกระหำอยู่นี่นะ สุดท้ายก็เดินออกจากเรื่องพวกนี้ไม่ได้ สุดท้ายตัวเองก็ต้องทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจกับเรื่องพวกนี้มาก กลับไปมีสติแล้วกลับไปรับผิดชอบการทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะของภรรยา